เลยดีกว่าค่ะ กับทางด้านคุณอ๋องค่ะ คุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์ เอกซ์ ค่ะ สวัสดีพี่อ๋องค่ะ
ครับ สวัสดีครับตรงนี้แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
มาค่ะ อัปเดตตลาดช่วงเย็นกันนิดนึงนะคะ 1297 ยังไงต่อดีคะ
ก็ น่าจะยังเป็นการแกว่งในกรอบอยู่นะครับ ก็คือ ตลาดมันก็เหมือนดูขาดปัจจัยหนุนอยู่นะครับ แล้วก็ ตัว ทิศทางฟันโฟหลักๆมันก็เป็นภาพของการ ไหลออก แล้วก็ เรื่องแบบ การเมืองก็ยังต้องตามอยู่ ก็เลยทำให้แบบ กรอบบนเนี่ยมันก็ยังจำกัดอยู่นะครับ แถวสักประมาณ 1310 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า จากที่มันลงมาต่อเนื่องมันก็เลยเป็นแบบเหมือนภาพ oversold ทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ก็เลย โซน 1290 นะครับ ก็น่าจะ ยังรับได้อยู่ในช่วงนี้นะครับ จากภาวะ oversold มันก็เลยทำให้น่าจะเป็นการ เคลื่อนไหวในกรอบไปก่อนนะครับ สักประมาณ
ค่ะ
3
อืม
บวกลบประมาณ 10 จุดนะครับ แต่ภาพรวมก็ต้องยังต้องระวังเรื่อง downside อยู่นะครับ เพราะว่า ไอ้เทรนที่มันเป็นขาลงอย่างเงี้ย คือ
อืม
พอมัน oversold มันก็อาจจะแบบมีดีดสั้นๆสลับขึ้นมาให้แบบ Sto มันผงกหัวขึ้นมาหน่อย แต่ว่า มันก็อาจจะแบบดีดได้ไม่ไกล แล้วก็แบบปรับตัวลงต่อ
ค่ะ
Sto มันก็แบบโซแล้วโซอีกประมาณเนี้ย ถ้าเป็นหุ้น downtrend นะ
อืม
มันก็เลยทำให้แบบตลาดอาจจะแบบเป็นแบบ
ค่ะพี่อ๋อง
เหมือนเป็นเพราะว่าโซอ่ะแกว่งในกรอบไปก่อนอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเทรนหลักมันยัง downtrend อย่างเงี้ย พอแบบแกว่งในกรอบสักพัก มันก็ หลุดกรอบล่างและปรับตัวลงต่ออย่างเงี้ย มันคล้ายๆกับการคือขาขึ้นน่ะ
ค่ะ
เหมือนหุ้นขาขึ้นน่ะ มันก็แบบ
อ๋อ
พอขึ้นปั๊บ เฮ้ยแกว่งปรับตัวก่อนนิดนึงลดความแรงหน่อยแล้วขึ้นต่ออย่างเงี้ย
อืม
แต่เผอิญนี่มันเป็นขาลงไง
ค่ะ
มันก็จะภาพก็กลับกัน คือแบบลงเสร็จแล้วoversold ดีขึ้นมาหน่อย แกว่งอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วลงต่อทำ
ค่ะ
new low เรื่อยๆประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้เซ็ตก็ยังเป็นภาพอย่างนั้นอยู่นะครับ ยัง
ค่ะ
ภาพสัญญาณกลับตัว ยังไม่มีนะครับ เราต้องรอก่อนนะฮะ ก็อาจจะเล่นเป็นภาพของการเก็งกำไร ระยะสั้นๆไปเหมือนเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวหุ้นเนี่ยก็อัปเดตจากตอนเช้า SMT เนี่ย ก็ยังได้อยู่นะครับ ประมาณแถวๆเนี้ยนะครับ 2.9 กลางๆก็ยังเข้าได้ แล้วก็
ค่ะ
ต่ำกว่า 2.86 cut loss นะครับที่เป็น gap ที่เปิดไว้ไม่ควรต่ำกว่านะครับเพื่อขึ้นต่อด้านบนมีโซน 3.2 นะครับ 3.2 ถึง 3.3
ค่ะ
ตัว Set 50 Future ก็ยังเป็น short นะครับสอง แบ่ง2ไม้เหมือนเดิม 810 820 นะครับแล้วก็สูงกว่า 822 cut loss จุดปิด
ค่ะ
ก็แถว 800 จุดนะครับเป็นจุดในการ รอปิด ทำกำไรนะฮะส่วน ตัวทองคำนะครับ GOM 24เนี่ยก็ ถ้าได้ short ไปแล้วนะครับตอนตลาด เปิดมาภาคบ่ายนะครับมันขึ้นไป 2350 ใช่ไหมเราบอกให้ short 2345 ก็รอปิด ที่ สัก มี2แนวแล้วกันนะครับก็คือที่สักประมาณ2320แล้วก็ประมาณ 2,300
ค่ะพี่อ๋อง
สูงกว่า2357 cut loss ครับผม
อืม มีคำถามจากคุณแม็กซ์นะคะถามมาว่าเด้งขึ้นขาสี่ของ C หรือยังครับคุณอ๋อง
ยัง
น่า
ไม่จบ3เลยตอนนี้
ยังนะคะ
ยังไม่จบ 3เลยครับ
อืม ค่ะ
3เนี่ย ก็สักประมาณ1270อย่างเงี้ย ครับมีโอกาสประมาณ1270ครับ
ค่ะ 1270ได้เลยค่ะพี่อ๋องเอาละครบถ้วนขอบคุณคำแนะนำจากพี่อ๋องด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำจากคุณอ๋องนะคะคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ด้วยนะคะ